สวัสดีครับพี่น้องครับ กินกาแฟพี่น้อง พี่น้องครับ ความโลภของคนเฮานี่มันบ่ท่อกันอีหลีเด้พี่น้อง หาลางคนนี่พี่น้อง หาลางคนโลภน้อย หาลางคนโลภหลาย หาลางคนบ่โลภ ผู้โลภหลายพี่น้องครับ ก็เฮ็ดหลาย ก็เมื่อยหลาย ผู้โลภน้อย ก็เฮ็ดน้อย ก็เมื่อยน้อย ผู้บ่โลภ บ่เฮ็ด แต่บ่มีกิน แต่บัดนี้พี่น้องครับ โลภหลาย เฮ็ดหลาย เมื่อยหลาย บางคนนี่ลืมสัจธรรมข้อหนึ่งไปพี่น้องครับ สัจธรรม สัจจะคือความจริงครับพี่น้อง ธรรมก็คือธรรมชาติ คือความจริงของธรรมชาติที่เกิดขึ้น บางคนลืมไปข้อหนึ่งครับพี่น้องว่า คนเฮาเกิดมาต้องตายทุกคนพี่น้องครับ ตายทุกคนแน่นอน แต่ว่าผู้ใดสิไปช้าไปเร็วกว่ากันเท่านั้นครับ น้องครับ ฮู้จักว่าเจ้าของสิตายอยู่แล้วครับ คือสิพากันโลภแท้ ผู้เฮ็ดหลายๆ พี่น้องครับ เตือนไปจักหน่อยแหน่ ตายไปแล้วก็เอาไปนำบ่ได้ ทุกคนก็เห็นมาหมดแล้วล่ะ ตายไปแล้วก็บ่มีผู้ใดเอาไปนำได้จักคน เป็นหยังคือสิพากันเฮ็ดคักเฮ็ดแน่แท้ พี่น้องครับ พอนั่งก็นั่งเด้อพี่น้องเด้อ พอนอนก็นอน พอเซาเมื่อยก็เซาเมื่อย อย่าพากันโลภหลาย เฮ็ดส่ำพอได้พอกินนี่ก็ถือว่าดีแล้ว มื้อก่อนนี่นั่งเบิ่งข่าวพี่น้อง เด็กน้อยเชียงใหม่ครับ ขนบักถั่วดิน อายุ 38 ปี ไปส่งอยู่ตลาดไท เฮ็ดคักหลายครับ ขับรถคักหลาย บ่ได้พักบ่ได้ผ่อนครับ เอารถไปจอดนอน นอนตายในรถซื่อๆ นั่น เฮ็ดหลายๆ ได้หยังพี่น้องบัดนี้ ได้ความตายเข้ามาเยือนเจ้าของแม่นบ่ นี่คือสัจธรรมของชีวิต นี่คือสัจธรรมของสัตว์โลกพี่น้องครับ อย่าพากันอยากได้อยากมีคักหลาย เฮ็ดจั่งใดมันก็เอาไปนำบ่ได้ดอก